มันไม่ตรง มันก็ไม่ลงสิ ต้องจับให้มันตรงก่อน จับให้มันตรงๆ มันก็ลงเอง
ก็หลุดออกมา
อืม เล่นแล้วก็เก็บด้วยนะ เล่นเสร็จแล้วเก็บด้วยนะคะ อุ้ย ตัวอะไรนะปาน มันคือตัว
หนู
ฮะ
มาบ้า
บาบ้าที่ไหนเล่า ตัวอะไรคะ
หมู
หมูพริกหมู
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไรล่ะคะ
หมา
หมาศิลารู้มันคือหมาปานไม่รู้หรอ มีอะไรอีก มีตัวอะไรอีกคะ
แล้วก็
หรือก็ไหนปานรู้จักตัวอะไรไหน รู้จักตัวอะไรคะ
ได้
ไหน มันคืออะไรคะ มันคืออะไรอ่ะ
เดิน
หมา ไหนรู้จักตัวอะไรอีก ปานรู้จักอะไรบ้างเนาะ อันนั้นอะไรคะ
เสือ
เสือที่ไหน อุ้ยตายแม่นาง อันนี้ก็ม้าเหมือนกันเขาเรียกว่าม้าลาย
น่ารัก
ไหนเสือตัวไหนดูดีๆสิ ไหนเสือ อะ
ไม่เสือ
ไหนตัวไหนเสือเธอ
ยูเว
เห็นลายๆก็เป็นเสือหมดเลยเหรอโอ้ศิลาเยี่ยมมาก
เวเด
tiger
นี่
นั่นแหละเสือ เธอ งงอะไรกับม้าลาย ไหนไดโนเสาร์ตัวไหนปานรู้จักไหม เออแล้วทำไมต้องจับหางมันด้วย เพราะอะไร
จับมือ
เพราะอะไรต้องจับหางมันด้วยฮะ
อันนี้เป็นตัวขาขุด
อะไรคะ ขาขาด ขาหักใครทำไม่รู้ใครเล่นแรงเกิน
เอาเอาได้เลย
อืม
สาวขุด
เออ มีตัวอะไรอีก รู้จักตัวอะไรอีก หืม
นี่
ตัวอะไรคะ
หมาป่า
โอ้ ยังดีที่รู้จักหมาป่านะป้าเนาะ เออ ตัวอะไรอีก ตัวอะไรคะเนี่ย โม ตัวอะไรคะ
อืม
โม โม ตัวอะไร วัว ใช่แล้ว
เราอ่ะเออเสา
ตัวอะไรคะ
หาขุดดิน
หมา พูดตั้งหลายรอบแล้ว ตัวอะไรนิวตัน ตัวอะไรคะ
มีหนามด้วย
มันคืออะไรอะคะ ตัวอะไร
ครู
อืม
ครู
ไดโนเสาร์ อะไรคะ ตัวอะไร ไลออน สิงโต สิงโต อืม มันคือสิงโต ปาน
เป๋าอยู่ตรงไหนครับ
ตัวอะไรคะ เดี๋ยวเขาหยิบเอง เขาหยิบเอง
แม่
ไปหยิบเป๋าไป
เฟรมมาหยิบเร็วๆ อย่า stop ตัวเองลูก
ครู
เออ หมา
แม่
นู่นอยู่ข้างบนน่ะ เอาออกยัง เอาออกยัง หนูออกยัง เออ อยู่ข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นลูก ว้าว ใจ
อะไร
เอาก็ของนักเรียนของทุกคนนั่นแหละลูก ของเด็กๆนั่นแหละ
คืออะไรอีก
ตัวอะไรอ่ะ พูดตั้งหลายรอบแล้ว ตัวอะไรคะ ม้า มันคือม้า